สวัสดีครับกับช่องอุดมเพชรเพชรบูรณ์วันนี้เรามาดู พญาไม้แย่แย้ออกดอกครับพี่น้องครับ มาดูกัน นี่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  มีดอกด้วย นี่ ครับ ออกดอกครับ ครับกำลังสวยเลยครับนี่ครับ วันนี้รวยวันนี้รวยครับ ให้ทุกคนมีโชคมีลาภนี่ ไม้แย่แย้นำโชค ดูดอกครับ เพิ่งเห็นวันนี้ครับ ออกดอกก็สวยเลย ครับ กลายเป็นไม้ด่างไปแล้ว เรามาดูกัน ดูสักใบใบไหนดี ใบไหนดีเอาใบนี้ดีกว่าเรามาดูใบนี้นะครับ ครับดูเอาแล้วกันนะครับ ใครเห็นเลขอะไรบ้าง ขอให้โชคขอให้รวยนะชาลิติครับ ดอกเขาสวยมากครับ โอเคนะครับใครเข้ามาก็ช่วย กดแชร์กดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ